เฮือนจันทิพย์สวรรค์บนดินถิ่นเชียงราย GJ Amateur Graphic Design
คุณนัทม่วงครับ
ครับ
คุณคือเจ้าของคำถามข้อนี้ใช่หรือไม่ครับ
อ่าเพลงนี้นะเพลงนี้ผมก็ฟังนะฟังบ่อยเหมือนกัน
อ้าว
ตอนนี้กี่ step แล้วตอนนี้เขาเก็บได้กี่คะแนนแล้ว
2 แต้มครับตอนนี้
ผมไม่ใช้เป็น step ด้วย
สองแต้มกี่คะแนนกี่คะแนนน่าจะผ่านกระติกน้ำอะ
ต้อง4ครับ4 แต้ม
อ่า
สอง
เอาจริงก็อยากให้ได้แบบได้ของรางวัลอื่นเนาะ
อืม
แต่มาคุยกับกระติกน้ำก่อนครับไม่ได้ถามครับ
ไม่ใช่
เออ
<laughs>
ตายแล้วกระติกน้ำรับโชค
ตายแล้ว นี่แป๊บนึงนะผมอยากจะพูดได้เต็มปากว่าเอ๊ะคำถามนี้ของใครครับ
เย่
ต้นนะ
กูว่า ตายเบียงมึงไม่ยอมตอบ
ทุกคนกันเป็นต่างชาติ
ไม่ฉีกอะเราไม่ฉีกอะ
จุดนี้นะครับผมนะฮะคุณเมฆไม่ได้คะแนนเพิ่มครับ
และเพลงที่ได้ยินอยู่นี้คือเพลงเหนื่อยจากเอ็มสุรศักดิ์วงศ์ไทยศิลปินนักแสดงและพิธีกรที่คอเกมโชว์ยุค 2000 ต่างรู้จักกันดีโดยเพลงนี้ประกอบอยู่ในอัลบั้มอยู่ตัวอยู่แล้วของค่ายกีตาร์เรคคอร์ดเมื่อปี 2531 นั่นเองครับ
เอาละครับคุณเมฆ
มันคืออะไรฮะ
เมื่อมีสัญญาณแบบนี้นะครับถึงเวลาแล้วครับคำถามเข้มข้นครับ คำถามเข้มข้นนี้ ระดับความยากเพิ่มขึ้นแน่นอนนั่นก็คือเราจะมีตัวเลือกของคนถามเพิ่มมาอีกหนึ่งคน
เอาละไง
ใครอ่ะ
ผมเองครับ
คุณที่กับเราได้เหรอ
ครับ ผม
ว้าว
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการคิดคำถามในรอบคำถามเข้มข้นนี้ก็ได้2 เกมต่อจากนี้นะฮะ ถ้าเกิดนะครับผมคุณสามารถทำ perfect play ได้ตอบคำถามถูกและตามหาคนถามเจอรับโบนัสพิเศษอีก 5,000 บาทครับ
โอ้
และเกมนี้จะอยู่ในหมวดของ วิทยาศาสตร์ครับ
เป็นสัปดาห์วิชาการ
ต้องถามก่อนว่าวิทยาศาสตร์นี้ถนัดหรือเปล่าครับ
ไม่ครับผมผมจบ
ไม่เลย
ผมไม่ได้เรียนสายวิทย์มา
อ๋ออาจจะยากนะรอบนี้นะฮะเพราะว่าเกมนี้ จะเป็นคำถามที่ ไม่มีตัวเลือกครับ
ผมว่าคนรายการนี้เขารักผมมากนะเขาจัด มันมา3 ข้อแล้วนะ
นะปกติเขาเจอกันแค่ข้อสองข้อคุณเจอมาสามแล้วนะ
3 ข้อแล้วไม่มีตัวเลือก 3แล้วและคำถามคือ ใคร คือผู้คิดค้นกฎแรงโน้มถ่วง
โอ้
นึกชื่อคนมาให้ได้แล้วกันนะครับผมคุณมีเวลา1นาทีนะครับผมในการ ตอบคำถามข้อนี้นะครับถ้าพร้อมแล้ว1นาทีเริ่มครับ
ผมที่กำลังคิดอยู่ว่า ใครเป็นคนคิดทฤษฎีแอปเปิลตกลงมานะฮะ
อืม
ต้องนึกภาพก่อนว่าใครกำลังนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วอยู่แอปเปิลตกลงมาแล้วรู้สัจธรรมว่าอ๋อนี่คือแรงโน้มถ่วงของโลก แน่นอนว่าไม่ใช่เจ้าชายสิทธัตถะหรือว่าพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอนอาจจะนั่งอยู่ใต้ต้นไม้เหมือนกัน
อ่าใช่แต่อันนั้นเขาเป็นหลักธรรมไงคนละแบบคนละแบบ
อ๋ออันนั้นคือหลักครับแต่นี่คือหลักวิทยาศาสตร์แบบว่า
ต้องครับ
อืม
based on วิทยาศาสตร์เลย เพราะฉะนั้นผมนึกถึงชื่อคนหนึ่ง
อืม
30 วินาทีครับ
ออกมา ผมเลยจึงขอตอบว่า Sir สลันยูดำรงชีพไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไป
เฮ้ย
ไม่ถ้ากดยืนยันแล้วหาลั่นเลยนะ
โอ้ยยังไม่
โอ้ยเมื่อกี้ฮาแล้วแกเออ เออ
เซอร์ไอแซคนิวตัน
ตอบมาแล้ว
ไปแล้วอ่ะ
ใช่หัว
ตอบมาแล้วครับว่า
เฮ้ยไม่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 เฮ้ยหยุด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 
เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อ
เข้าใจก่อนที่ผมขำไปเมื่อกี้นะคือผมขำดีเลย
อ๋ออ๋อดีเลยเอสนันยูเมื่อกี้ใช่ไหม
เออใช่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 คำนี้เลยคำนี้เลย
เอาคำไอ้สแลนยูดำรงชีพ
เออเมื่อกี้นี้ขำดีเลย
ใช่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 
อ๋อตอบมาแล้วว่าเป็นเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับคุณเมฆ
ครับ
และเซอร์ไอแซคนิวตันเป็นคำตอบที่
ไอ้นี่ก็ขับดีเลยเหรอเนี่ย
เป็นคำตอบที่
ดูเถอะ
อืม โอ้
ผิดครับ
อ้าว
ขีดเส้นใต้เอาไว้
เอ้าไม่ใช่เอ้าทำไมไม่ใช่อ่ะเอ้า
เออนั่นน่ะ
อะไรวะคุณตอบเป็นใต้กรมลงศิษย์เหรอ
เฮ้ยเมฆ อ่านคำดีๆ
ผมต้องติดพี่กันสิ
อ่านดีๆอ่านช้าๆใหม่ชัดๆอีกทีอ่ะ
เอออีกรอบอีกรอบเลย
ผู้คิดค้น
ให้อ่านจดให้อ่านจด
คิดค้น
กฎแรงโน้มถ่วง
ไม่ใช่คู่ค้นพบ
เออ
อ๋อเอาเบิร์ตไอน์สไตน์เหรอเอาไม่มี
ไม่ใช่คำตอบที่จริงคือไม่มีครับ
ไม่มี เมฆเมฆเมฆ
ไง
เมฆฟังกูดีๆนะ
ไม่เจม
เออ
แรงโน้มถ่วงบ้านพ่อมึงมนุษย์สร้างขึ้น
โอ้
ไม่ไม่ไม่เขาว่าไม่ถ้ากฎแรงโน้มถ่วงมันก็คือทฤษฎีไม่ใช่เหรอ
อันนี้เขาถามว่าใครคือผู้คิด
ไม่คือกฎแรงโน้มถ่วงเป็นกฎของธรรมชาติ
ใช
อ๋อ
่
คือเขาแค่ค้นพบเขาไม่ได้คิดค้น
เซอร์ไอแซคนิว อืม
ถ้าเขาคิดค้นแสดงว่ากฎแรงโน้มแสดงว่าแรงโน้มถ่วงอ่ะเกิดขึ้นเพราะเขานั่นหมายความว่าก่อนที่เขาจะเจอเนี่ยพวกเราลอยอากาศมาก่อนนี่เหรอ
เอาผลคนพบ
ใช
ไดโน่เสาร์ลอย
อ๋ออ๋อมีที่มา
มีที่มาเอาจริงๆนะ
มี ผมอ่านภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแข็งเป๊กเท่าไหร่
แข็งแรงครับ
โอเค
แรง
คะแนนรอบนี้ไม่ได้โบนัสก็ไม่ได้แต่อาจจะได้1คะแนนเพิ่มเอาละครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องหาว่า1ใน6คนนี้นะครับใครเป็นคนถาม พร้อมยังครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว1นาทีเริ่มครับ
พี่พีทครับทำไมพี่ซื้อรูสมิเลียนมาทำฮะ
ฮะ
ทำไมพี่ซื้อรูทอมิเลียนมา พี่พีท
ทำไมผมซื้อด้วยไม่เรียนมาใช่ไหมครับ ผมเก่งครับ
เก่งครับดี
ได้ข่าวว่าพี่ยูพีไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอวะ
เอออ๋อคุณชวัฒน์ฮะ
ครับ
คุณบอกว่าคุณเคยดูวิทยาสัพยุทธ์มาใช่ไหมฮะ
นี่
ใช่ครับใช่ครับ
คุณถามเป็นอะไรครับพอคุณนะ
ครับครับ
ระหว่างเซอร์ไอแซคนิวตันกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์คุณชอบใครมากกว่ากันคะ
เซอร์ยูโรมูชิครับ
เพราะนั้นนะคุณคิดว่าคุณเก่งภาษาไทยมากแค่ไหนฮะ
ภาษาไทยก็ 3.5 ครับ
3.5 ฮะคุณภูมิครับคุณจบแผนอะไรมาฮะ
ไม่รู้ครับ
ไม่
อ้าว
เวลาจะหมดแล้วครับ10 วิครับ
ถาม
ไม่รู้ด้วย
อยากให้ขายของอะไรก็ได้ครับหนึ่งอย่างฮะ
ไปกับเมฆครับไปติดตามไปได้ครับ
โอเคฮะ
พากันชงนะพากันชง
ถามคุณก้องฮะ ถามคุณก้องฮะไม่ถามฮะขอบคุณครับ
หมดเวลาครับ ครั้งที่หนึ่งตอบว่า
ถามมาที่รถออก
ชอบแหละชอบแหละเห็นคนแหกอ่ะชอบแหละ
คุณละกันเนี่ยแหกอ่ะสนุก
แหกอ่ะ
แหกสนุก
อ่ะผมแทงคนนี้ก่อนเลยไอ้ทายคนนี้ก่อนเลยแล้วกัน
ใจร้ายแทงกันแล้ว
แทงอ่ะโหอะไรวะ
เล่นไปแล้ว
ตำรวจ
เอ้ามุกเขาเรียกว่ามุกมันไร้กาลเวลามันเล่นกี่รอบมันก็ฮา
มุกบริษัทไง
บริษัทกูไม่ได้บัญญัติมุกเหี้ยๆอย่างนี้
ต้องตอบแล้วครับต้องตอบแล้วครั้งที่หนึ่งครับ
ผมทายไม่คิดเยอะไม่คิดเยอะแล้วกันคุณศาสวัสดิ์นิชพันธ์ครับ
ต่อไปเป็นคุณพีทศาสวัสดิ์นะครับ เอาละฮะคุณพีทครับ คุณคือเจ้าของคำถามข้อนี้ ใช่
เอ๊ะทำไมคุณคิดว่าผมตอบอ่ะ คิดว่าทำไมคุณถึงคิดว่าผมตั้งคำถามข้อนี้
ผมว่าคำถามทริกกี้อ่ะคุณน่าจะชอบ
นายเห็นมือฉันใช่ไหม
เฮ้ย
อะไร
ตายแล้ว
กูถาม
มันรอดว่ะ
รอดโอ้โห เมฆได้คะแนนเพิ่มอีก1คะแนน
กฎแรงโน้มถ่วงเป็นกฎที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากมนุษย์แต่อย่างใดส่วนเซอร์ไอแซคนิวตันนั้นเป็นเพียงแค่ผู้ค้นพบกฎนี้เท่านั้นเองครับอย่าสับสนกันนะ
ตอนนี้ มีคะแนนสะสมอยู่ที่3คะแนนนะครับผม นั่นหมายความว่าถ้าเกิด คุณตอบถูกและหาเจ้าของถามได้ก็ หลุดจากการได้กระติกน้ำกลับบ้านนะฮะ และอย่าลืมนะ รอบนี้เป็นคำถามเข้มข้น มีโอกาสที่คุณจะได้ 5,000 อีกด้วยต่างหากและเกมที่5จะอยู่ในหมวดของ บุคคลครับ
บุคคลอีกแล้วผมเป็นแฟนคลับรายการนี้ตามดูอยู่
เราไม่รู้ว่า เราไม่รู้ว่าบุคคลมันเป็นยังไงเนาะโอเค
แต่คิดว่ารอบนี้คงไม่ถามคนในเล่นแล้วล่ะมา
อ้าวเกมนี้ผมจะบอกให้ครับ เป็นมินิเกมครับผม
ทำไมเขาชอบสรรสร้างมาเจออะไรแปลกๆวะครับพี่
เกมอีกแล้ว
เป็นมินิเกมที่มีชื่อว่าชิ้นส่วนบุคคลครับเรามี
เอ๊ะ กูตอบเลยได้ไหมชาววัดเป็นคนถามครับ
เออดี
ยัง
ผม
เรามีทั้งหมด5หมายเลขซึ่งหลังหมายเลขจะเป็นชิ้นส่วนของใบหน้าของบุคคลปริศนาซึ่งสลับส่วนกันหมดเลย
ครับผม
ตายละ
นะส่วน
คุณเมฆมีโอกาสเปิด2ใบ
1 ล้าน 1 ล้าน
หลังจากเปิด ยัง
เอ้ยไม่แต่ถ้าเปิดอันแรกแล้วถูก10
เอาไป
ล้านนะคุณได้10 ล้านเลยนะ
เออ
รายการอื่นนะ
ไม่
รายการ
มี รอบนี้ไม่มี
เอาเหนียววะ
บอกก่อนนะคุณมีโอกาสเปิด2แผ่นและหลังจากเปิด2 แผ่นเวลาจะเริ่มจับผมมีเวลาให้คุณ1นาทีในการตอบนะครับ
สองแผ่นครับ 1 นาทีโอเคฮะ
ถ้าคุณตอบถูกคุณได้เลย1คะแนน
ครับ
เข้าใจนะมา
ครับ
ก่อนเวลาจะจับคุณต้องเลือกทีละ1หมายเลขครับเลือกมีโอกาสได้เลือก2ครั้งครับ
ผมต้องพกลูกเต๋ามาหน่อยแล้วกันตรงนี้มันไม่มีอะไรแล้วเพราะยังไงชิ้นส่วนมันก็สลับีเพราะนั้นเป็นดวงไปเลย
ด
ดวงเลย
อีกแล้วเกมดวงมาอีกแล้ว
เอาละ
เอาอีกแล้ว
สี่ครับ
4กับ
ได้สี่ทีมขึ้นมา
สี่ครับผมสุดยอดมากทอยใหม่แป๊บหนึ่ง
นะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
งั้นขอเปิดตัวแรกก่อนเลยตัวที่4ครับเปิดครับ
เอ๊ะนะเอ๊ะ
และตัวที่2ครับหมายเลข1ครับ เปิดหมายเลข1ปุ๊บเวลาจับเลยครับเริ่มครับ
โอ้โห
ภาพนี้นะครับผมเป็นภาพในสมาชิกเจพัทแน่ๆแล้วล่ะเอาจริง
ดีดีดี
อย่าเพ้อ
ใครมันเอาเด็กซอฟแพ็คเข้ามาเว้ย
น่าจะเป็น คนในซอยเถิดเทิงนะคะที่โดนแป้ง
ไม่เป็น ไม่เป็นดึงตัวเลย
ตามตุ้มตามดูจากผมหย่อยๆหมอยๆตรงนี้แล้ว
หมอยใหญ่หมอย
หมวยฟูเขาหมวยออกอากาศด้วยยิ่งแค่คุณครับ
ไป
คิดว่าตัดฟุกทิ้งออกไปก่อนได้เลยเพราะว่าฟุกถ้าฟุกเอาวิกเจมัมมาใส่ฟุกจะไม่เอามาเลอะแป้งแน่นอน
ไม่ทันคือดึง
เหลือ30 วิครับ
เพราะว่ามัน ยาก
ดิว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 
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าต้องเป็นคุณนัท นันทวัฒน์ ลาสิกาไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
นัทนันทวัฒน์เอ้ยไม่ใช่ทุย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 
เวลาจะหมดแล้วครับ
มันมีแต่ตลาดที่กาอย่างเดียว
นัทนันทวัฒน์ นันทวัฒน์ สาลิกา พี่นัทอะ
โอเคตอบมาแล้วครับถ้าถูกได้4คะแนนหลุดจากการได้กระติกน้ำแน่นอน
ตอบ อ่า
นี่น่าดีใจ
และมีโอกาสได้ 5,000 ต่างหากด้วยอาจจะทำ perfect play ได้นะครับ
อ้าวก็ดีดิ
และ นันทวัฒน์สาธิกานั้น เป็นคำตอบที่
ตึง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 
ถูกต้องครับ
เฮ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยหนึ่งโอ้
แต่วันนี้ต้องมีคนวิ่งขึ้นมากอดกูแล้วครับ
โอ้โห อ่ะดูเอาดูชิ้นส่วนที่เหลือแล้วกัน ดู2ครับเนี่ย
ใช่ใช่
เนี่ยฮะเรารวมภาพกันเลยดีกว่าครับ
เอ้ยแต่เดายากมากอ่ะ
อืม
โอ้โหไม่มีชิ้นส่วนที่กูด้วย
<laughs> นี่ครับนัท ณัฐวัฒน์สาริกาครับ
ไอ้เหี้ย
กูตอบคำถามถูกแล้ว
เราถาม
เย้
เราเล่นมา5เกมนี่คือการถูกครั้งแรกโอ้โหปรบมือเลยครับ
ดีดีด้วย
เพราะฉะนั้นคุณเมฆได้รับคะแนนเพิ่มอีก1คะแนน
ว้าว
ตอนนี้คุณมี4คะแนนแน่นอนนะฮะ
เขา
ครับ
เฮ้ยพี่เมฆพี่หลุดพ้นถังไอ้นั่นได้แล้ว
โอ้โหไปได้แล้ว
เออพี่หลุดแล้ว
แต่เฮ้ยยังเท่านั้นยังไม่พอสิ
เอ้ย
คุณเมฆยังมีโอกาสได้ 5,000 ด้วยนะเพราะว่าคุณตอบถูกและถ้าหาคุณเจอ
อ้าว
5,000 เก็บ 5,000
คุณหาเจ้าของถามเจอคุณได้เลย
ครับ
เดี๋ยวต้องเก็บ5,000
พร้อมยังครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วนะฮะถึงเวลาแล้วครับของการตามหาว่า1ใน6คนนี้ใครเป็นคนถาม พร้อมนะครับ
ครับครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
พี่กองอยากได้ airtime ไหมฮะ
เฮ้ย
อ่าได้อยากก็ได้อยากก็ได้ฮะ
อยากก็ได้ครับโอเคคุณก้องครับคุณทำไมถึงอยากไปทำรายการเกมทศกัณฐ์ฮะ
อ่าเพราะมันสนุกฮะเพราะว่าผมอยากทำรายการเกี่ยวกับใบหน้าอยู่แล้วฮะ
แล้วทำไมคุณถึงลาออกจากการเป็นพิธีกรครับ
อ้าว
อ่าตอนนั้นมันเหนื่อยฮะมันเหนื่อยฮะมันถ่าย
เอาอีกแล้ว ไอ้นี่มันไออีกแล้ว
2 สัปดาห์ต่อ2 สัปดาห์ครั้งไงก็เลย
อ๋อถ่าย2 สัปดาห์ครับ
ให้พี่วินแล้วก็พี่วินทำหน้าที่
30 วิครับ
ได้ดีก็ให้พี่วินเลย
ได้ดีกว่าใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วตอนนี้คุณรู้สึกไงคะที่คุณเหมือนหมดหน้าที่ไปแล้วนะคะในงานนี้
อ่าหมดนั้นก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแต่ยกทัพก็อาจจะได้ทำต่อ
อ๋ออาจจะได้ทำต่อคุณกับพี่นัทความสนิทสนมเป็นยังไงฮะ
เฮ้ย
ก็ สนิทกันพอสมควรครับก็ทำงานร่วมกัน
กะถามคนเดียวเลยไงเนี่ย
เอาคุ้มเลยว่ะ
นะฮะ อ่ะ
ดีฮะ
เวลาจะหมดแล้วครับ5
สุดท้าย นี้ไม่ให้ฝากกล้องทอครับขอบคุณครับ
เออ
เอา
หมดเวลา
เอาจริงนะเอาจริงนะเหมือนกูมั่นมากว่าแบบมันต้องเป็นคนถามแน่นอนทั้งที่กูคิดว่ามันไม่ใช่อ่ะ
ครั้งที่1ตอบว่า
ทีมงานทศกัณฐ์มันมี2คนเนาะคือพี่พีทกับพี่กอง คือว่ากูถามเยอะขนาดแล้วกูไม่ตอบชวัตแล้วถ้าเกิดมันใช่ชวัตจริงๆคือกูโง่มากเลยนะ
ไม่รู้
เอาก็ถูก
ไม่รู้
นะ อย่างน้อยเราก็ตอบเข้าไปก่อนละกันเราจะได้ไม่เสียหมาชาววัดจันทร์สุขครับผม
เจ้าวัดจันทร์สุขเอาแล้วครับ
เนี่ยพี่เมฆดีเนี่ยพี่ได้5,000แล้วเนี่ยรู้ตัวปะ
ตอบมาแล้วนะครับว่าเป็นคุณ ขอถามคุณก้องชาวัฒน์เลยนะครับคุณก้องครับ คุณคือเจ้าของคำถามข้อนี้ ใช่หรือไม่ครับ
ผมทำเกมทศกัณฐ์ แรกๆก็เป็นพิธีกรแล้วก็มาเป็นครีเอทีฟมาช่วยคิดใบหน้ามาช่วยเขียนสคริปต์ แล้วก็มาเป็นเด็กตีกลองตอนนี้ตกงานกับเด็กตีกลองไปเด็กปรบมือ
เย
คือผ้มผูกพันกับเกมทศกัณฐ์ครับ นะฮะแจ็คพอต5ส่วนนี่ ผมก็คิดใบหน้านะแต่ว่า
ไอ้นี่ปูใหญ่มาก
ไม่ใช่หน้านี้หรอก
ผิดครับ
เออ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
กูว่าแล้ว
ไอ้นี่ปูใหญ่มาก
คุณก้องไม่ใช่เอ้า
ปูมา3 เมตร 7โอกาสสุดท้ายแล้วนะคุณจะฉีกก็ได้นะ
เอาละสิ พร้อมยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ครั้งที่สองตอบว่า
ผมลืมไปเลยว่าพิธีกรก็ถามได้นี่ว่า
ถูก
ไม่รู้
เฮ้ยไม่แน่
ผมเลือกคุณแล้วกันคุณภูมิ
เอาแล้วไง
เลือกผม
ครับคุณภูมิครับ
พี่ภูมิ มันเอาอีกแล้วว่ะพี่
เอาละ
คิดดีๆ
ทำไมต้องมีคนเลือกผมด้วยเนี่ย
มันเอาอีกแล้วอ่ะ
ไม่เข้าใจ
เอ้ามี choice ก็มีเป็น choice ก็ต้องเลือกหน่อย
เฮ้ย มีช้อยเหรอ
อ้าวแล้วถ้าเขาเลือกผมแล้วใครจะถามผมล่ะ
เฮ้ยผมขอคนนี้ได้ไหมผมขอคนนี้ได้ไหม
อะอะไร
ชาววัด
request เลย request เลย
ชาววัดชาววัดชาววัดใช้
อ่ะ
โหคนดี
งานมันให้คุ้มหน่อย
อ่ะ
เออ
ให้เขามาถามผมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
โอเคมา
คุณภูมิครับ
ครับ
อืม
คุณคือเจ้าของคำถามข้อนี้ ใช่หรือไม่ครับ
เอาอีกแล้วครับพิธีกรอย่างคุณภูมิของเราก็ถูกชี้ตัวอีกแล้วมาลุ้นกันช่วงหน้าว่าเขาจะเป็นคนถามตัวจริงหรือไม่